สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกั๊ก knitting คอตั้งนะคะ ถักจากไหมเส้นใหญ่ ตัวสั้น แขน แขนไม่มีการลดนะคะ มันจะสูงขึ้นไปจากตรงที่เป็นช่วงเอว แล้วก็สลับสี มือใหม่สามารถถักตามพี่เมย์ได้นะคะ เสื้อตัวนี้ไม่ยากค่ะ ไหมที่เราใช้จะเป็นไหมพรมเส้นขนาด แปดพายนะคะ ก็คือใหญ่กว่าสี่พาย ถ้าเราไม่มีแปดพาย เรามีแต่ไหมพรมสี่พาย เราใช้สี่พายสองเส้นคู่ถัก แล้วใช้ไม้นิดหัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูนะคะ พี่เมย์จะให้ดูไหมดูอุปกรณ์ที่ใช้ อันนี้เป็นภาพต้นแบบ เราจะเห็นว่าเสื้อตัวไม่ยาวเลยนะคะ อันนี้เป็นเอวนะ มันจะอยู่แค่ประมาณช่วงเอว แล้วก็เล่นขอบใหญ่ สีที่เล่นทั้งหมดนะคะ มันจะมี อันนี้ของเขาจะเป็นสีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีออกม่วงนะคะ สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีชมพู พี่เมย์เล่นสีใกล้เคียงกับที่เห็นตัวนี้ค่ะ ลายที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นลายนิดกับลายเพอ อันนี้เป็นลายนิด นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นลายเพอ ถักเพอด้านที่เป็นด้านนิด แล้วลายมันจะขึ้นมาแบบนี้ ส่วนตัวนี้เป็นลูกฟูกนะคะ เป็นลูกฟูกหนึ่งคูณหนึ่ง โดยที่ลายนิดเนี่ยถักด้านหลัง ลายเพอถักปกติ อันนี้เป็นไอเดียลดคอนะคะ คอมันจะลดเว้าอย่างนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ คอจะลดเว้าลงมา เพื่อให้สามารถสวมผ่านศีรษะได้ ไอเดียถักลดคอค่ะ คอหลังอาจจะไม่ต้องต่ำขนาดนี้นะคะ แต่คอหน้าจะต้องลงมา อันนี้ก็ไอเดียลดคอเสื้อ แขนเสื้อเราจะไม่ได้ถักเว้าเข้ามาแบบนี้นะคะ แขนเสื้อมันจะถักตรงขึ้นไปเลย ถ้าเราดูจากทรงตัวเสื้อนะ มันจะไม่เว้า มันจะไม่เว้าเหมือนกับเสื้อกั๊กที่เราถักอยู่ทั่วไป นะคะ เสื้อมันจะเป็นตรงขึ้นไปเสื้อตัวนี้มีเจ้าภาพนะคะ น้องกันเป็นเจ้าภาพค่ะ แล้วก็ส่งไหมมาให้พี่เมย์ อันนี้ไหมที่น้องกันส่งมานะคะ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีม่วง สีเขียว สีฟ้า แล้วอันนี้เป็นสีออกชมพู ก่อนที่เราจะเริ่มต้นถักนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์นะคะ ไหมตัวนี้จะเป็นไหมพรมแปดพาย ความหมายไหมพรมแปดพาย อันนี้เป็นของต่างประเทศนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อ เป็นมิลคอตตอนค่ะ สั่งได้จาก แอปสีส้มอะค่ะ นี่นะคะนำเข้าจากน่าจะเป็นทางจีนนะคะ เส้นมันจะเป็นเส้นใหญ่กว่าไหมพรมปกติที่เราเห็นอยู่ เป็น milk cotton ถ้าเราไม่มี เราสามารถใช้ไหมพรมสี่พายได้นะคะ ถ้าเรานับจำนวนพายของเขานะ จำนวนพายก็คือเส้น นะคะ ของเขาจะเป็นห้าพาย แล้วในหนึ่งในพายนี้ก็จะมีอีก เท่ากับว่าของเขาเป็นสิบพายเลยนะคะเนี่ย แล้วมันตีเกลียวแบบนี้ เส้นมันจะเป็นเส้นใหญ่ ไหมที่เตรียมไว้นะคะ ม้วนหนึ่งอะมันห้าสิบกรัม ก็เตรียมไว้อย่างละสองม้วนเหลือนะคะ พี่เมย์จะใช้ไม้นิดอยู่สองขนาด เป็นไม้นิดหัวขนาดหกมิล หกมิลจะใช้กับใช้ถักตัวเสื้อนะคะ แล้วก็สี่มิลใช้ถักขอบเอวกับคอเสื้อ เคเบิลจะใช้อยู่สองเส้นนะคะ เป็นเคเบิลเส้นสั้นที่ใช้ถักหมวกทั่วไปอะค่ะ ประมาณสามสิบเก้าเซน พี่เมย์ใช้ เริ่มตอนที่ถักขอบเอวขึ้นมา แล้วก็เคเบิลเส้นยาว เคเบิลเส้นยาวก็ตั้งแต่แปดสิบเซนขึ้นไปค่ะ ถ้าคุณมีแปดสิบเซน เก้าสิบเซน หนึ่งร้อยก็ใช้ได้ เข็มโพไอ้ไหมพรมที่ใช้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อเหมือนกับพี่เมย์ ไม้นิดก็ไม่จำเป็นต้องเหมือน ถ้าไม้นิดของคุณเป็นแบบเปลี่ยนหัวได้นะคะ ของพี่เมย์เป็นแบบเปลี่ยนหัวได้ มันจะมีอุปกรณ์ตรงนี้มา เดี๋ยวให้ดู มันจะมีตัวพักห่วงแล้วก็ตัวที่เป็นตัวงอ ถ้าคุณมีแบบเปลี่ยนหัวไม่ได้ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเคเบิลพี่เมย์ใช้สองขนาด ทุกอย่างจะมีเขียนไว้ให้ที่นี่นะคะ สามารถอ่านได้ ข้อมูลพี่เมย์ลงไว้ที่เว็บไซต์ เว็บไซต์ของพี่เมย์ก็ชื่อ เมธินีแฮนด์เมด ดอท คอม นะคะ ชื่อเหมือน YouTube แล้วเติม ดอท คอม เข้าไปข้างหลัง ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามลิงก์มาดูข้อมูลได้ พอคุณเข้ามาดูข้อมูล อันนี้เป็น เป็นเว็บไซต์ของพี่เมย์ ด้านขวามือก็จะแสดงสถิติของการเข้ามาดูของ ของเพื่อนเรานะคะ อันนี้ผู้ติดตาม คุณสามารถกดติดตามได้นะคะ เมื่อพี่เมย์มีการอัปเดตข้อมูลเข้าไป ส่วนมากถ้าเป็นเว็บไซต์พี่เมย์จะเป็นการแชร์ค่ะ จะเป็นการแชร์ pattern แชร์ผังอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกดูเมนูได้ เป็นเมนูหลักๆอะค่ะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ หรือจะดูตามปีพศก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นปีพศที่พี่เมย์โพสต์ เริ่มมาตั้งแต่ปี สองศูนย์สองศูนย์ นะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบส สองศูนย์สองหนึ่ง มี สี่ร้อยหกสิบสาม อันนี้เป็นจำนวนข้อมูลนะ คุณสามารถคลิกเข้าไปดูได้ ไล่เป็นเดือน ข้างในเดือนตัวนี้มันก็จะบอกรายละเอียดออกมา ถ้าคุณคลิกเข้าไป มันก็จะโชว์ออกมาว่าพี่เมย์โพสต์อะไรบ้างในนี้ ตามเข้าไปดูได้เลยนะคะ ข้อมูลสามารถดูได้ทั้งหมดนะคะ เป็นการแบ่งปันฟรีค่ะ ถ้าคุณเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์นะคะ สามารถส่งอีเมลส่งข้อความคุยกันได้นะคะ พิมพ์ชื่อคุณ อีเมลคุณ แล้วก็กดส่ง หรือจะตามไปที่ช่อง YouTube ช่อง YouTube พี่เมย์ก็ตรงนี้ อันนี้เป็นในเจ็ดวันนะคะ บทความทั้งหมดที่พี่เมย์ลงไปในเจ็ดวันที่เพื่อนเราดูเยอะๆ อันที่เป็นเหมือนกับยอดนิยมอะค่ะ อันเนี้ยคลิกสามารถคลิกเข้าไปดูได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงข้อมูลตรงด้านข้าง อันนี้เป็นคลังข้อมูล คลังข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นปีพศนะคะ เรากดยุบกดขยายได้ แล้วก็ตามไปที่เพจได้นะคะ อันนี้เป็นเพจ เพจพี่เมย์ก็จะชื่อเดียวกันกับ YouTube ชื่อเดียวกันกับเว็บไซต์ค่ะ ชื่อ Mathineehandmade กดติดตามเพจได้นะคะ สามารถพูดคุยกันได้ที่ข้อความของเพจ Facebook ค่ะ อันนี้ให้ดูข้อมูลคร่าวๆนะคะนะคะ ที่สามารถติดต่อพี่เมย์ได้เนาะ ทีนี้มาดูขนาด เวลาเราจะวัดขนาดที่จะใช้ในการถักนะคะ หลักที่พี่เมย์จะใช้ในการถักจะเป็นหลักเซนติเมตรนะคะ อย่างแรกเลยอ่ะ เราจะต้องวัดรอบศีรษะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้ต้องคำนวณรอบศีรษะตอนที่เราถักคอ รอบศีรษะที่พี่เมย์จะถัก ห้าสิบสอง เซน ความยาวของตัวเสื้อรวมขอบของเจ้าภาพที่ว่าจะใส่นะคะ ตั้งแต่คอเสื้อยาวลงมาจนถึงชายเสื้อ ความยาวต้องการ สี่สิบสี่ เซนนะคะ รอบอกที่พี่เมย์จะถัก เก้าสิบสอง เซน ไหล่กว้าง ห้าสิบสอง ไหล่กว้างก็คือจากตัวนี้มาหาฝั่งนี้ ห้าสิบสอง เซน ขนาดที่จะถักน่าจะเป็นขนาดเบอร์ เอส เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นขนาดที่เจ้าภาพต้องการนะคะ ถ้าคุณสนใจเป็นเจ้าภาพไหม ความหมายเจ้าภาพไหมก็คือต้องการให้พี่เมย์ทำคลิปสอนนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย ต้องการให้พี่เมย์ทำคลิปวิดีโอสอนแชร์ที่ YouTube นะคะ ความหมายความความหมายเป็นเจ้าภาพไหมก็คือคุยกับพี่เมย์ค่ะ ว่าเสื้อตัวนี้ที่คุณต้องการเนี่ยใช้ไหมอะไรนะคะ เจ้าภาพไหมจะมีอยู่สองอย่าง เป็นเจ้าภาพไหมอย่างเดียวก็คือส่งไหมมาให้เพื่อเป็นวัสดุในการที่พี่เมย์จะใช้ในการถักสอนพวกเรานะคะ แบ่งปันความรู้การถัก เจ้าภาพอีกประเภทหนึ่งก็คือ เป็นทั้งเจ้าภาพไหมแล้วก็ซื้อคืน ซื้อสินค้าตัวนี้คืน ซื้อเสื้อตัวนี้คืน หลังจากที่พี่เมย์ทำคลิปวิดีโอสอนเรียบร้อย ก็ได้ ถ้าเป็นเจ้าภาพไหมและต้องการซื้อชิ้นงานคืน พี่เมย์ก็จะถักด้วยขนาดของตัวคุณเองที่คุณจะใส่นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าภาพ ไหมอย่างเดียว อันนั้นพี่เมย์จะถักไซส์มาตรฐาน ไซส์มาตรฐานที่พี่เมย์ถักส่วนมากจะเป็นขนาด L ค่ะ ตรงนี้ก็คุยกับพี่เมย์ได้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นถัก เรามีไหมนะคะ เราจะต้องหาแรงมือมาตรฐาน อันนี้คือแรงมือมาตรฐาน วิธีหาแรงมือมาตรฐานนะคะ ให้ดูที่คลิปรหัส เค บี ศูนย์ สี่ หนึ่ง ถ้าคุณเข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ แล้วคุณกดตรงนี้ เนี่ยค่ะ กด เค บี ศูนย์ สี่ หนึ่ง หรือกดที่รูปภาพ มันจะไปที่ YouTube นะคะ มันจะเป็นคลิปวิดีโอ เราจะทำชิ้นงานตัวนี้ออกมา เนี่ยค่ะ ชิ้นงานตัวนี้ เวลาเราจะทำแรงมือมาตรฐาน เราต้องใช้ไม้นิดที่เราจะใช้ในการถักตัวเสื้อ แล้วก็ไหมที่เราจะใช้ในการถัก จำเป็นต้องหาแรงมือมาตรฐานไหม จำเป็น เพราะว่า knitting เวลาคำนวณมันคำนวณจากห่วง ห่วงที่เราถัก ด้วยแรงมือของตัวเราเองนะคะ ถ้าคุณไม่หาแรงมือมาตรฐาน คุณต้องมั่นใจว่าแรงมือคุณเท่าพี่เมย์ ซึ่งกำลังจะบอกว่าแรงมือแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ พี่เมย์จะถักชิ้นงาน knitting ทุกครั้งจะขึ้นแรงมือมาตรฐานทุกครั้งเพื่อคำนวณค่ะ ออกมาว่า สิบ เซนแนวขวางเนี่ยแนวนอนเราได้กี่ห่วง เพื่อจะหาแรงมือออกมา หนึ่ง เซน หนึ่ง เซนมีผลกับการคำนวณตอนที่เราเริ่มต้น อันนี้คือแรงมือมาตรฐานที่พี่เมย์หาออกมา แนะนำให้คุณหาแรงมือมาตรฐานของตัวคุณเองด้วยนะคะ แล้วมันจะไปตอบคำถามที่บอกว่าไหมอะไรก็ถักได้ ไม้นิดขนาดเบอร์ไหนก็ถักได้ เพราะเรามีแรงมือของตัวเราเอง ถ้าเราถักหาแรงมือมาตรฐาน เราจะเห็นตัวหน้าตาของชิ้นงานที่ถักออกมา ด้วยมือของตัวเราเอง ด้วยไหมที่เราจะถักนะคะ ว่าอ๋อเนื้องานมันออกมาเป็นแบบนี้ ถ้ามันใหญ่ไป มันนุ่มไป แล้วเราไม่โอเค เราสามารถเปลี่ยนไม้นิดได้ เปลี่ยนไม้นิด ถ้าไม้นิดเล็กลงนะคะ ลายตัวนี้มันก็จะแน่น ถ้าไม้นิดมันใหญ่ขึ้น มันก็จะทำให้ตัวลายตัวนี้มันห่าง แล้วก็กว้างออกมา อันนี้พี่เมย์หาแรงมือมาตรฐานนะคะ ความสูงของตัวชิ้นงานตัวนี้ที่ทำออกมา ความสูงหกเซน นะคะ ความยาว ความยาวพี่เมย์ทำออกมาประมาณสิบแปดเซน เพื่อที่เราจะหาสิบเซน เวลาเราหานะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดก็ได้ หรือ ตัวสายวัดก็ได้ค่ะ วางทาบกับหลักแรก หลักแรกที่เป็นลายนิดนะคะ แล้วก็นับจำนวนออกมาว่าสิบห่วงตัวนี้ เราได้ทั้งหมด เนี่ยค่ะสิบเซนตัวนี้เราได้ทั้งหมดกี่ห่วง แรงมือมาตรฐานของพี่เมย์นะคะ ไม้นิดที่ใช้ถักก็คือหกมิล ถักสูงขึ้นมาประมาณสองนิ้วนะคะ แรงมือสิบเซนจะได้สิบเจ็ดห่วง เพราะฉะนั้น เอาสิบเจ็ดตั้งหารด้วยสิบ หนึ่งเซนจะได้ หนึ่งจุดเจ็ด ห่วง หนึ่งจุดเจ็ด ห่วงมีผลกับการคำนวณค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีคำนวณกันนะ เรามาดูไหมที่จะใช้ในการถักนะคะ อันนี้เป็นไหมก้อนหนึ่งก้อนเนี่ยห้าสิบกรัม ก็เตรียมไว้ทั้งหมดสี่สี สีละสองก้อนนะคะ พี่เมย์ใช้สีม่วงขึ้นตัวชิ้นงานออกมา ตัวนี้ป้อนจำนวนห่วงเข้าไปทั้งหมดสามสิบห่วงนะคะ สามสิบห่วงแล้วถัก ด้านถูกก็ถักนิด ด้านผิดก็ถักนิดนะคะ ขึ้นมาสี่แถว ลายมันจะเป็นออกมาหน้าตาแบบนี้ แล้วต่อไปด้านถูกถักนิด ด้านผิดถักเพอสูงขึ้นมา ตอนจบ ด้านถูกถักนิด ด้านผิดก็ถักนิด มันก็จะเป็นลายตัวนี้ออกมา แล้วปลดห่วง เพื่อให้เราดูว่าชิ้นงานของเราถ้าเราทำ ทดลองแรงมือแล้ว หน้าตาชิ้นงานออกมาจะประมาณไหนจะนุ่ม ตามที่เราต้องการไหมนะคะ ดูคลิปได้นะคะ คลิป เค บี ศูนย์สี่หนึ่ง ไม้นิดที่พี่เมย์ใช้ก็คือหัวเนี่ย หัวหกมิล หัวหกมิลเคเบิลยาวแปดสิบ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวขนาดสี่มิล สี่มิล พี่เมย์ใช้ตัวเคเบิลเส้นเล็กนะคะ เคเบิลวงเล็กก็คือประมาณสามสิบเก้า ตัวนี้จะเอาไว้ขึ้นขอบ ถ้าเป็นแบบเปลี่ยนหัวได้ มันจะมีอุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวพักห่วง และตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยน ตัวเปลี่ยนตัวงอตัวนี้ค่ะ มันมีใช้สำหรับการเปลี่ยนไม้นิด แทงเข้าไปตรงที่เป็นรูตัวนี้ค่ะ แล้วหมุนทวนเข็ม พอหมุนทวนเข็ม หัวไม้นิดก็จะหลุดออกมา ถ้าหมุนตามเข็มแล้วล็อก ปึ๊กอย่างนี้นะคะ มันก็จะอยู่ตัว มันทำให้ไม้นิดใส่ลงไปในหัวไม้นิดได้ สนใจซื้อไม้นิดที่เป็นเปลี่ยนหัวได้แบบนี้นะคะ ก็แจ้งพี่เมย์นะ เดี๋ยวพี่เมย์ให้ข้อมูลของคนขาย เพื่อนพี่เมย์ขายนะคะ พี่เมย์ไม่ได้ขาย แล้วก็เข็มปักคอสติส อีกอันนึงอุปกรณ์สำคัญของเราก็เป็นที่ตัดเป็นกรรไกร อุปกรณ์เรามีเท่านี้ อย่าลืมขนาดนะคะ ที่เราต้องการถัก เรามาดูตัวภาพรวมของตัวเสื้อที่พี่เมย์จะถักค่ะ จากตัวต้นแบบที่เราเห็นนะคะ พี่เมย์แกะแบบออกมา แบบมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ความสูงของตัวเสื้อพี่เมย์จะถักแค่ สี่สิบสี่ เซนนะ ตามที่เขาต้องการ รอบอกที่ต้องการ เขาต้องการรอบอก เก้าสิบสอง เซน ความสูง สี่สิบสี่ พี่เมย์ก็จะแบ่งสีออกมา ตรงขอบด้านล่างสุดจะเป็นสีชมพู ความสูงของขอบตรงนี้ที่เป็นลายลูกฟูกเนี่ยค่ะ ลูกฟูกลายนี้ถักด้านด้านในนะคะ ส่วนที่เป็นลายเพอถักปกติเดี๋ยวจะพาถัก ตรงนี้ความสูง เก้า เซน ต่อไปเป็นสีเขียว เก้า เซน แล้วก็สลับเป็นสีฟ้า เป็นสีม่วง เป็นสีเขียว เป็นสีฟ้า คอก็จบด้วยสีชมพูนะคะ ตั้งแต่ตรงขอบตรงนี้ขึ้นมาจนถึงตรงรักแร้ประมาณ ยี่สิบสี่ เซน ความสูงของแขน ยี่สิบ เซน อันนี้เป็นไอเดียที่จะถัก มือใหม่สามารถถักตามได้นะคะ แรงมือมาตรฐาน หนึ่ง เซนนะคะ ได้ หนึ่งจุดเจ็ด เพราะฉะนั้นเราคำนวณ วิธีคำนวณ เราอยากรู้ว่าเราต้องเริ่มเท่าไหร่ รอบอกที่ต้องการ พี่เมย์จะถักรอบอกทั้งหมด เก้าสิบสอง นะคะ เราก็เอา เก้าสิบสอง คูณด้วย เก้าสิบสอง นะคะ คูณด้วย หนึ่งจุดเจ็ด เก้าสิบสอง คูณ หนึ่งจุดเจ็ด พี่เมย์จะขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบหก ห่วง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ตรงนี้ต้องเป็นเลขคู่ เพื่อหารด้วยสองลงตัว เพราะลายที่เราจะถักขอบมันจะเป็นลายลูกฟูกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หารด้วยสอง มันจะได้ เจ็ดสิบแปด ตอนที่แบ่งหน้าหลังก็ด้านละ เจ็ดสิบแปด ก็คำนวณง่ายๆนะคะ สำหรับข้อมูลใน อี พี หนึ่ง นี้นะคะ พี่เมย์ยังไม่ได้เริ่มต้นถัก สิ่งที่คุณจะต้องทำ คุณหาแรงมือมาตรฐาน อันที่หนึ่งนะคะ หาแรงมือมาตรฐานของตัวคุณเอง โดยดูคลิป เค บี ศูนย์ สี่ หนึ่ง หาออกมาว่าแนวนอน สิบ เซน คุณได้กี่ห่วง เอาแรงมือของคุณตั้งนะคะ ถ้า สิบ ห่วง สมมุติ สิบ ห่วงได้ ได้ สิบเจ็ด สิบ เซนได้ สิบเจ็ด ห่วง เอา สิบเจ็ด ตั้งหารด้วย สิบ คุณจะได้ออกมาว่า หนึ่ง เซนของคุณได้กี่ห่วง หนึ่ง เซนของพี่เมย์ได้ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ส่วนแนวตั้ง เดี๋ยวเราจะไปวัดจริงตอนที่เราถักเป็นตัวเสื้อ อันนี้อันที่หนึ่งที่จะต้องหา ก่อนที่คุณจะหาแรงมือมาตรฐานได้ คุณต้องหาไหมก่อนนะคะ คุณต้องมีไหม คุณต้องมีตัวอุปกรณ์ พอหาแรงมือมาตรฐานได้เสร็จแล้ว คุณคำนวณเอารอบอกที่คุณต้องการจะถัก คูณด้วยแรงมือมาตรฐาน หนึ่ง เซน แล้วคุณจะได้จำนวนห่วงในการเริ่ม อี พี สอง เราจะเริ่มต้นถักค่ะ อี พี หนึ่ง จะเป็นการเตรียมตัวนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ คุณสามารถกดเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade ได้นะคะ ก็เดือนหนึ่งห้าสิบบาท หรือแทนคำขอบคุณโดยการกดที่ปุ่ม Super Thanks นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เมย์ในการทำคลิปสอนคุณต่อไปนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ